SUPERCHART อันดับที่ 1 ผาแดงของน้อง ต่าย อรทัย ผาแดงของน้องต่าย อรทัยปังตามนางไอ่ของอ้ายมนแคนแก่นคูนไปเรียบร้อยค่ะเรียกว่าทำเอา FC อินต่อเนื่องจริงๆด้วยเนื้อหาเสียงร้องของสาวดอกหญ้าที่สะกดคนฟังได้อยู่หมัดก็ส่งให้ซิงเกิลนี้ทยอยติดชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดที่ 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยซิงเกิลนี้ขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับที่ 1 ตามระเบียบค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่าย อรทัยค่ะ ตอนนี้นะคะ เพลงผาแดงของน้องนะคะ ติดชาร์ต 10 อันดับเพลงดังของ 90 ลูกทุ่งรักไทย และตอนนี้เป็นเพลงที่ 1 นะคะ รู้สึกดีใจมาก แล้วก็อยากจะขอบพระคุณแฟนๆรายการ แฟนๆเพลงทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาฟังเพลงนี้ แล้วก็ขอเพลงนี้กับรายการมาโดยตลอดเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณครูสลาคุณวุฒินะคะ ที่เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นโปรโมเตอร์กับเพลงนี้ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์พานุวัฒน์วิเศษวงศานะคะ ที่เขียนเพลงนี้ให้ และต่ายได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดอีกมุมหนึ่งของลูกผู้หญิง อีกมุมหนึ่งของคนที่ไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็ยังคงที่อยากจะรักใครสักคนจากหัวใจนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในการฟังเพลงนี้ค่ะ ผาแดงของน้องค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย